จิมมี่ ไอจิมมี่นี่ที่เราลงไปเมื่อวันก่อนนะทุกคนไอแค่ไม่จิมมี่ไอจิมมี่มันทักผมมาเว้ยแล้วดูทุกคนมาดีหนึ่งหนึ่งอะเกมละ5,000ไอเหี้ยเอาจริงโอ้ยโคตรโหดเลยไอเหี้ยนี่แพ้จริงวะเนี่ยเอ้ยแต่ตึงนะ2-2เนี่ยตึงนะ ไอ้เอ้ยไอ้น้องกูถามจริงที่มึงไปหัดมันเนี่ยมึงไปหัดเดินเหรอวะ โอเคครับทุกคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันทุกคนนะครับอัปเดตร้านค้าฟรีไฟสักนิดนึงนะฮะทุกคนตอนนี้นะทุกคนมี skin ปืนใหม่เข้ามานะครับเป็น skin ปืน Free Fire cross กับ Assassin's Creed นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ใน lucky นี้นะครับทุกคนจะมีทางด้านเพชรแดงนะทุกคนทับทิมนะครับเอาไว้แลกของรางวัลนะฮะก็มีทางด้าน AWM นะครับทุกคน เป็น AWM โอ้โหเป็นลายนกนะครับเพิ่ม damage 2เจาะเกราะ1นะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นของ Desert เอ้ยอันนี้ไม่ดี โอ้โห Desert นะทุกคนโคตรดีอ่ะ เป็น Desert Assassin's Creed นะครับ อัตราการยิงเพิ่มขึ้น 1 ระยะเพิ่มขึ้น 2 นะทุกคน แล้วก็ลบความเร็ว reload ลง 1 นะทุกคน แล้วก็มีทางด้านบอลโฮสอะไรเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นกล่องตอนตายนะทุกคนนะ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน มีลายหน้านะครับ ลาย paint นะครับ ก็ถือว่าเท่นะฮะ โอเคทุกคนนะครับ ใครอยากได้ 2 ปืนนี้ก็สามารถไปสุ่มกันได้แล้วนะครับ ใน Lucky Royale นะทุกคน กิจกรรมนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมถึง 31 มีนาคมเท่านั้นเลยนะครับทุกคนรีบๆเลยนะฮะ เพราะว่าการที่ Free Fire มา cross เนี่ยมันน่าจะ cross ครั้งเดียวนะทุกคนไม่น่า cross อีกแล้วนะครับ ก็สามารถไปจับจองกันได้นะทุกคน โอเคครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ทุกคนครับวันนี้ผมเปิดเฟซมาผมเจออะไรบางอย่างครับทุกคน ซึ่งมันเป็นเฟซไก่นะครับทุกคนเฟซอวตารนะครับทุกคนดูนี่มันส่งมาตอน 11 โมงนะครับมันเขียนว่าเฮ้ยคนดังนี่ว่าวันนั้นปากดีใส่กูนะครับกูจิมมี่เองจิมมี่ ไอจิมมี่นี่ที่เราลงไปเมื่อวันก่อนนะทุกคนไอแค่ไม่จิมมี่ไอจิมมี่มันทักผมมาเว้ยแล้วดูทุกคนมาดีหนึ่งหนึ่งอะเกมละ5,000ไอ้เหี้ยเอาจริงเกมละ5,000มาดิคนดังอยากเก่งแต่ปากตอบดีวะไม่กล้าตอบไงควย โอ้คนไม่ปากโคตรดีเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งปากดีเกินมาเดี๋ยวผมตอบมาเลยทุกคนนะไม่รู้ว่าแม่ง on อยู่หรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งทักมาตอน11 โมงตอนนี้ผมเล่นประมาณ 11 โมงกว่านะทุกคนมันเพิ่งทักมาเมื่อกี้เลยอะแกว่ามีอะไรวะ ตอบไปก่อนมีอะไรเฮ้ยมันอ่านเลยว่ะทุกคนไอ้เชี่ยไวจัดเฮ้ยเอาอ่านแล้วไม่ตอบด้วยไอ้เชี่ยเฮ้ยทุกคนมันเขียนแล้วว่ะทุกคนไอ้เชี่ยมันปากดีเกินทักมาเลยอ่ะวะ กว่าจะอ่านโธ่ นึกว่ากลัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่โคตรเกลียดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยไปเอาเฟซมาจากไหนไอ้เหี้ยไม่เอาเรื่องว่ะทุกคนกูไม่ได้อ่านแค่5 นาทีนี่มึงแบบมึงด่ากูเลยวะเนี่ยกูเห็นมันขึ้นบน YouTube อ๋อมันได้ของผมมาจาก YouTube นะทุกคนแล้วกูลองไปหาเฟซดูไก่ทีมเฮ้ยโอ้ปากดีเกิน แล้วมันเรียกผมไก่ทีมทุกคนผมว่าผมไก่แต่ว่าผมว่ามันไก่กว่าผมว่ะไอเนี่ยเหี้ยมันด่าผมไก่ อ๋อโทรมาอีกฮัลโหล
โหล
มึงมีอะไรมึงโทรมาทำไม
แล้วมึงมาคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไร
เอ้าโทรมาด่ากูเนี่ยนะ
หนึ่งหนึ่งปะหนึ่งหนึ่งปะ
อันนี้คืออะไรอะเฟซอวตารเหรอครับถามจริง
เอาแล้วมึงคุยอะไรกูไม่ตั้งรูปตัวเองแล้วมึงคุยอะไร
โอ้โหเฮียมันสรรหาทำ <laughs> ไอ้เหี้ยอ้าวมาดิเกมละ 5,000 ใช่ไหมมึงให้กูจริงหรือเปล่าหรือกูชนะ
อ้าวกูให้จริงกูให้จริง
มึ
กูมีบ้านกูสุลต่านรู้ปะ
งเล่นเป็นแล้วเหรอวันก่อนเห็นเดินไปไก่อยู่เลยมึงเล่นเป็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนดังเหี้ยกระจอกไก่อะไรนะไก่ทีม
มา เดี๋ยวมึงเจอกูในเกมเดี๋ยวมึงเจอกูในเกม
มาดิ
ถ้ามึงแพ้กูแล้วมึงไม่ให้นะเดี๋ยวกูสร้างห้องเขาด้วยอะ
มาดิ อะไรกูให้ครับ
ไอ้เหี้ย
กูรวยครับกูมีตังค์เป็นล้านล้านครับสุลต่านกูอะ
เฮ้ย
รู้จักปะสุลต่านจิมมี่
เหี้ยสุลต่านไม่รู้จักครับให้มันสุลต่านได้จริงนะไม่ใช่มึงบอกเฟสหนีกูนะ
แล้วเดี๋ยวกูคุยเลยอะเฮ้ยมึงอย่าปากดี
กูไม่ได้ปากดีมึงเจอกูในเกมเดี๋ยวกูเข้าเกมแป๊บนึง
เดี๋ยวมึงโดนกูยิงแน่มึงโดนกูยิงแน่ไอ้สัตว์
กูจะยิงมึงเหมือนกันนะไอ้เหี้ยทุกคนแม่งปากดีว่ะแค่เดี๋ยวผมเข้าเกมแป๊บนึงนะครับทุกคนโอ้โหแม่งปากดีจัดเด็กแม่งทักมาท้าขนาดนี้บอกเลยว่าต้องจัดไม่จัดไม่ได้ 5,000 ผมจะเอาไปกินไก่นะครับไก่ KFC ผมจะเอาไปกินไก่ไปเจอกันมาไอ้ไก่วันนี้กูจะยิงให้มึงร้องเลยหัดมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่เดินแบบเป็นไก่กุ๊กๆนะ
กูอะโหดอยู่ละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปากแซ่บว่ะทุกคน
กูก็คงไม่แพ้ไก่หรอกครับ
เอามึงด่าตัวเองเหรอ <laughs> ไก่เอาดีเซิร์ชนะโอเคเปล่า
ลากหัวคมๆเดี๋ยวมึงดู
มึงลากเป็นเหรอเขาด้วยเหรอวันนั้นเห็นมึงเดินมึงยังเดินถามมึงยังถามเลยว่าเดินยังไงยิงยังไง
เดี๋ยวมึงดูดิเดี๋ยวมึงดูดิเฮ้ย คือกูต้องเอาจริงปะ
เอาจริงมาเลยไม่ต้องพูด ไม่ได้เล่นนาน โอ้กากเกินตามตบละตามตบละ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเครื่องยางเลิกไอ้เหี้ยเครื่องยางเลิก
ตามตบละ ไอ้อาเครื่องแหลกเลย เหี้ยเด็ก
แหลกเกินไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงดีกว่ากูเฉยๆหรอก
อะไรนะมึงอ้างเนี่ยมึงแพ้แล้วมึงก็อ้างไงเนี่ยมันไม่ใช่
แล้วมึงคุยอะไรมึงจะเอาปะล่ะ
ตอนแรกไม่เห็นบทแหลกอย่างนี้เลยพอจะแพ้แล้วบทแหลก
ไม่ ไม่นับได้เปล่าตัวเมื่อกี้
ไม่ได้จะตัง จะกินไก่จะตังกินไก่ โอ้ยไม่เล่นนานไล่บอลไม่ติด โอ้ย มาตายนะมาตายนะเดินโง่อะ
มาดิมาดิ
ชาร์จมากเลยอะ นี่กูยิงโอ้โหมึงก็กากเกินกูอยู่เฉยๆมึงก็ยิงกูไม่โดนเนาะอันนี้มันกากเกินแล้วเนี่ย
เอาแล้วมึงคุยอะไรเฮ้ยอย่าปากดี
มาเนี่ย ต่อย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  ต่อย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 
เฮ้ยเกินไป
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโคตรโหดเลยสัตว์
สมเพศไอ้เหี้ย
โคตรโหดเลยดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยโหดเกิน
มันกระจอกแต่วะอย่าแอคอย่าแอค ขอร้อง ขอร้องอย่าแอค
พี่ขอตามไปกินหนมนะน้อง 5,000 อ่ะเดี๋ยวพี่ทิ้งเลขบัญชีไว้เลยดีกว่าแล้วไม่ต้องเสียเวลาอะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับอย่าปากดีสกอร์ไม่ได้นำอย่าปากดีขอร้องครับ
อ้าวหนึ่งหนึ่งอะไรโอ้กูขนาดกูเดินต่อยแกไก่เลย <laughs> มีน่าใส่กามาต่อยมันไว้อะ
มึงก็มาดิไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจเล่นเฉยกูเพิ่งตื่นทำไมอ๋อ
โอ้ยไอ้ที่แอบยิงเบียเผลอ โอ้ยโอ้ย
เออ
เอ้ย <laughs> อยากฆ่าเลยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ้าวอยากกากเลยอ่ะ
เหี้ยมันเกินไปเปล่าเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ได้
เฮ้ยโคตรไก่เลยโดนต่อย <laughs> จี้ไป โคตรเด็กกระโปรงเลยบอกแล้วให้ไปหัดเล่นก่อนมึงเดินให้เป็นก่อนแล้วมึงก็ไปเล่นกับกูจะทำไมอ่ะหัวร้อนเหรอ
มึงมาต่อยกูอีก มึงก็มาต่อยกูอีกดิ มาดิ มาดิ
ต่อยนิดเดียวหัวร้อนเหรอ โอ้ยเฮียเกลียดแล้วนี่สัตว์ เอาซื้อปืนแล้วอ่ะโอ้ยเฮียแม่งเปลี่ยนปืนแล้ว โอ้ยโอ้ยโคตรโหดเลย
กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้โหสามศพเลยไอ้เหี้ยนี่แพ้จริงวะเนี่ยเฮ้ยแต่ตึงนะ2-2เนี่ยตึงนะทำเป็นเล่น
เหี้ยไม่ได้เสียวาเหี้ยอะไรหรอก
เฮียตึงเกินโหผมยอมแล้วครับ
มาดิกูอะ SPD No 1เชลยัง
อ่ะกูเชื่อก็ได้กูต้องเรียกอะไรไปใช่ไหม ชื่อไปปะ
จิมมี่
เอ้ยแต่ FPD ชื่อไปนะจิมมี่มาจากไหนน่ะมึงช่องไหนน่ะ
อันนั้นช่องปลอม
เออ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไม่ได้สไนเลยสัตว์
เอ้ยไหวเป้าไหวเป้าน้องไม่
เอามาเลงเดี๋ยวเอามาเลงเดี๋ยว
ไหวก็ลบเกมทิ้งได้นะแล้วคุยแต่ โอ้โห
โอ้กากกากทุยกากกากเกินใจเดี๋ยวตกใจในฝีมือพี่ใช่ไหมน้องเนี่ยมึงแบบทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงิน
เฮ้ย
5,000 แล้วอะ
อ่ะแล้วไปคุยอะไรอ่ะกูไม่เสียตังค์อยู่แล้วยังไงมึงก็เสียให้กูวันเนี้ย
เอานี่กูนำอยู่นะมึงยังพูดเดี๋ยวว่ามึงไม่เสียตังค์เหรอเฮ้ย
แล้วไปคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเอาบ้านมึงมามึงเอาบ้านมึงมาไม่ไหวละ
อะไรไม่ให้แล้วไปคุยเลยอ่ะมึงก็โผล่มาดิ กูยิงแม่งให้ร้องเลย
โผล่แล้วอ่ะยิงเนี่ยครับเนี่ยโผล่มาแล้วอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เอาปืนนึงยังแม่งผมมาดีผมมาดี ยังเจ็บยังเจ็บ อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรของมึงทำอะไร อัดตัวแม่ง
เออไอ้เหี้ยนี่โปรนะ
โปรอะไรอ่ะยิ่งเก่งหาว่าโปรอะไรของมึงเนี่ย
โปรไอ้เหี้ยใช้โปร
ไหนอ่ะโปร โอ้ยมันจะปืนกล เอา
เอาเดินติด
<laughs> กากเกิน
ไอ้เหี้ยเกมกากไอ้เหี้ยกูเดินติด
ไอ้เอ้ยไอ้น้องกูถามจริงที่มึงไปหัดมันเนี่ยมึงไปหัดเดินเหรอวะ
มาใหม่ดิ
ว่าน้องเล่นกากแบบยายพี่พูดยังไงอะ
ไอ้เหี้ยเครื่องมันแหลกครับกูไม่ได้เล่นกากครับ
มึงเครื่องเหล็กก็ตัง 50,000ที่มึงมาท้ากูอะไปซื้อเครื่องใหม่เข้าใจปะ
กู อะนักแข่ง ไม่แต่ถ้ากูชนะมึงกูจะได้ iPhone ไง
โอ้ยเรื่องมึงกะทำทางลัดเลยเหรอวะ
เออเครื่องโคตรกากอะ
มึ งร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วไปที่อะไรเสือกเหี้ยโทรศัพท์กู
เอ้าพูดจาไม่พอเลยอ่ะ โอ้ยเฮียโอ้โหสัตว์ หัดเดินมาเหรอ โอ้ย กากกากไอ้ เอาปืนไปเนี่ย
เหี้ยโปรเหี้ยกูยิงไม่ตายเข้าหัวไม่ตาย
กากเลยขนาดปืนดูดด้วยนะ
เหี้ยมึงโปรเหรอเหี้ยมึงโหลดโปรเว็บไหนวะโปร
กูโปรอะไรอ่ะเอาทำไมน้องต้องห้าวหาว่าพี่โปรได้วะพี่ก็เล่นธรรมดาเนี่ยเฮ้ยกูว่านี่กูว่ากูกากแล้วนะพี่ว่าน้องไปหัดเล่นให้มันรอดแรงบอลกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปากดีเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาทำไมอ่ะเอาก็มึงทักมาท้าก่อนอะยังไงอะอะไรอยู่ไหนวะว่าปืนรูดแม่งเลยโอ้อยู่ดีก็ได้ตังค์กินหนม
แล้วมึงคุยอะไรมึงก็มาดิ
5,000 easy money
โอ้ไก่ไม่โผล่เลยว่ะ
First blood.
โอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปสัตว์
โอ้ กากเกินกากเกินอะไรเนี่ยยิงกูเกือบตายปืนอะไรเมื่อกี้ใช้ปืนโกงเนี่ยเลย
มาดิมามามา
เนี่ยน้องเมื่อกี้น้องก็ดูนะว่าเล่นยังไงนะปืนอุดอะแต่น้องยิงพี่อะโดนเท้าทั้งนั้นเลยอะ
กูต่อให้ก่อนหกตัวแค่นั้นแหละมึงจะไม่ได้ยิงกูอีก
<laughs> มึงก็ตอบกูเยอะไปเปล่าอีกเกมเดียวกูก็ได้แล้วนะ5,000เนี่ย หรอ5,000อะโอนด้วยเดี๋ยวกูทิ้งเลขบัญชีให้ในเฟซเข้าใจไหม
โอ้ยเหี้ยอะไรกูยังไม่แพ้ครับกูยังไม่แพ้ครับมึงอะส่ง
พี่จะเอาตังค์ไปเลี้ยงสาวๆ
มึงอะรอเลยรอโอนให้กูเลยมึงเข้าแอปรอเลย
โอ้มันเหลือเกมเดียวมึงก็ยอมรับเธอมาท้าอะไรอ่ะดูด้วยว่าฝีมือมันต่างชั้นแค่ไหนเข้าใจปะ
First blood.
โอ้ เกิน
โอนมาโอนให้กูเลย 5,000 อ่ะเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีไปใจไหม
เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงโปรเหรอ
โปรอะไรกูไม่ได้โปร
ไอ้เหี้ยมึงโปรนะ
กูไม่ได้โปร
แม่เป็นคนดังซะเปล่ามึงโปรเหรอ
เอาอะไรอ่ะแพ้แล้วหาว่าโปรโอ้
ไอ้เหี้ยเอามึงส่งเลขมามึงส่งเลขมา
ส่งเลขอะไรเดี๋ยวกูส่งเลขไปให้เฮ้ย
เร็วๆดิเหี้ยเดี๋ยวไม่โอนแม่งสัตว์บิดแม่ง
แพ้แล้วก็หาเรื่องไม่โอนโอ้เด็กน้อย
เอามึงก็ส่งมาดิเฮ้ย
แบบนึงดิเดี๋ยวกำลังโอนเสียนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูถามจริงดิมึงโหลดโปรเว็บไหนวะ
ไม่มีโปรอะไรอ่ะ
เหี้ยมึงโคมึงยิงเหมือนโปรเลยวะเหี้ยมึงเป็นใครวะ
อ่ะส่งไปแล้วเป็นคนเป็นนักแข่งมันจบไหม
เออเออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอ้ยโทษทีว่าโทรศัพท์กูแหลกว่ะไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเหี้ยไก่ไก่ไก่โง่
เอา ทุกคนไม่ด่าผมไอ้เหี้ยแล้วมันก็วางเฮ้ยเอาทุกคนผมโดนบิดเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งบิดผมไม่พลาดไอ้เด็กเหี้ยโอ้โหกูเสียเวลามาเล่นกับมึงนนท์5,000โอ้นี่ครับทุกคนนะครับผมโดนไอ้กิมมี่มันหนีผมนะทุกคนนะครับโอ้โหแล้วแม่งแบบทักมาแต่เช้าอ่ะมาปาดดีแต่ผมอ่ะพอผมชนะไม่หาว่าผมโปรแล้วมันก็ไม่ให้ผมนะครับกูว่ากูไก่แล้วนะมันยังหาว่ากูโปรอีกโอ้ โหปวดหัวโอ้ย โอเคทุกคนนะครับเอาไว้คลิปหน้าถ้ามีคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่อีกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองติดต่อมันไปนะไม่รู้ว่ามันจะบล็อกเฟซผมหรือเปล่านะครับคือแม่งหนีไปเลย 5,000 สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแหมดีจริงๆที่เราอัดคลิปไว้นะครับผมได้คลิปเลยวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย